ฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้าส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าปฏิบัติภารกิจในการดับไฟพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงชัน ศูนย์ควบคุมอากาศยานและดับไฟป่าศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้าส่งเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วยปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าบนพื้นที่ภูเขาสูงชันของอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกำลังของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าภาคพื้นไม่สามารถที่จะควบคุมไฟได้และขณะนี้ไฟได้ลุกลามขยายวงกว้างไปในหลายจุด เมื่อเช้าที่ผ่านมาตรวจพบจุดความร้อนในอำเภอดอยเต่าเจ็ดจุดนะคะซึ่งปรากฏว่าเป็นจุดความร้อนในเขตห้ามล่าสัตว์ป่า บ้านโฮ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านซงตำบลมืดกาหนึ่งจุดกับอีกหกจุดเกิดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์บ้านยางแม่เตี้ยตำบลมืดกาซึ่งทั้งหมดเป็นพื้นที่ป่าเต็งบนภูเขาสูงชันซึ่งหน่วยดับไฟภาคพื้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้คาดว่าสาเหตุมาจากการเข้าไปหาของป่าและมีการจุดไฟ ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยค่ะในโลกออนไลน์นะคะได้มีการแชร์กันแล้วก็โพสต์อ้างว่า ทหารซ้อมยิงปืนในพื้นที่อำเภอจอมทองส่งผลให้เกิดไฟไหม้ป่า ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้าชี้แจงข้อเท็จจริงยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะโดยเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้รับรายงานจากกรมทหารราบที่เจ็ดซึ่งนำกำลังทหารบางส่วนออกฝึกตรวจสอบเป็นหน่วยกองร้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่ฝึกยิงปืนใหญ่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ตำบลศพเตี้ยอำเภอจอมทองและในเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาขณะที่กำลังพลกำลังฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะคะหน่วยลาดตระเวนตรวจการของการฝึกได้พบกลุ่มควันเกิดขึ้นเหนือแนวเป้าหมายค่ะ จึงประสานกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงให้ร่วมกันเข้าตรวจสอบแนวไฟพร้อมช่วยกันเป่าแนวกันไฟและดับไฟที่เกิดขึ้นในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเศษซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้อยู่นอกแนวการฝึก ทั้งนี้ยืนยันว่าการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงของหน่วยฝึกไม่ส่งผลกระทบต่อการเกิดไฟในพื้นที่ดังกล่าวแต่อย่างใดพร้อมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าทุกการฝึกเป็นการฝึกเพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมในการรักษาความมั่นคงของชาติและรักษาผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
คือตอนนี้จุดไหนที่สามารถป้องกันไฟป่าไม่ให้เกิดขึ้นได้ก็จะทำกันอย่างเต็มที่นะครับล่าสุด